อีกไม่นานจะเกิดเทคโนโลยีที่เรียกว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์เกิดขึ้น ตอนนี้แม้จะยังไม่อยู่ในเชิงพาณิชย์นะครับ อยู่ใน lab ของ Google แต่ Google ก็เคลมไว้ว่าไอตัวควอนตัมคอมพิวเตอร์นี้เร็วกว่าคอมพิวเตอร์ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันประมาณ หนึ่งร้อย ล้านเท่า เราเคยเห็น เอ ไอ ที่ประกาศข่าวในสำนักข่าวซินหัวในประเทศจีนที่พูดได้ทุกภาษานะครับ สามารถประกาศข่าวได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง น้องไอรินนะครับที่เป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกที่เป็น เอ ไอ นะเป็น Automation เนี่ยของ เอ ไอ เอส มนุษย์เราต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ถึงจะสามารถเล่นเก่งเท่า เอ ไอ ที่ใช้เวลา สิบสี่ วันได้ ต้องบอกว่าผมได้ยินคำตอบนี้ครั้งแรกก็ตกใจนะ เพราะมันคือ สามสิบ ชั่วอายุคนวันนี้เราเห็นหุ่นยนต์ผ่าตัดที่สามารถผ่าตัดคนไข้ได้แม่นยำมากและความผิดพลาดน้อยมาก สามารถบอกตัวเลขเปอร์เซ็นต์โอกาสในการเสียชีวิตโอกาสรอดแบบเป็นตัวเลขที่จับต้องได้จริงๆ ถ้าเราอยากทำเรื่องนี้ใหม่ ผมมี หก step ที่คิดว่าจะน่าเอาไปปรับใช้ได้นะครับ เรื่องของ ไอ ที วันนี้อาจจะไม่ได้จบที่แผนก ไอ ที อีกต่อไปแล้ว แต่ทุกคนต้องเข้าใจภาพนี้